สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามี source material ที่น่าสนใจมากครับ ได้มาจากผู้ฟังท่านหนึ่ง ที่กำลังค้นคว้าเรื่อง self compassion อยู่พอดีเลย
ค่ะ
ในกองข้อมูลตรงหน้าเรานี่มีทั้งบทสัมภาษณ์ของดรคริสตินเนฟซึ่งเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดนี้เลย แล้วก็มีบทความจาก Psychology Today แล้วก็งานวิจัยอีก 2-3 ชิ้น
น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาแก่นที่สำคัญที่สุดออกมา เพื่อจะตอบคำถามว่าไอการใจดีกับตัวเองเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตเราในทางปฏิบัติจริง ๆ ได้ยังไง
เป็นภารกิจที่ท้าทายแต่ก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าในบรรดาบทสนทนาทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ย
อืม
บทสนทนาที่เราคุยกับตัวเอง
อืม
กลับเป็นบทสนทนาที่เราอาจจะฝึกฝนน้อยที่สุด โดยเฉพาะในวันที่เราพลาด หรือรู้สึกไม่โอเค
เสียงในหัวมันจะดังขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ เสียงนั้นมักจะกลายเป็นนักวิจารณ์ที่แบบโหดร้ายที่สุดเลย ซึ่งซอสที่เรามีทั้งหมดนี่ก็พยายามจะแก้ปัญหานี้โดยตรงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จากที่ผมอ่านดูนะครับ ความเข้าใจผิดแรก ๆ เลยของคำว่า self compassion หรือการเมตตาต่อตัวเองคือ มันฟังดูคล้ายๆ กับการสงสารตัวเองหรือเปล่าครับ แบบ self pity
นั่นคือกับดักความคิดที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
หรือมันเป็นข้ออ้างให้เราแบบไม่ต้องพยายามให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ดรคริสติน เนฟนี่เน้นย้ำเรื่องนี้ตลอดเลยว่า self compassion เนี่ยอยู่คนละขั้วกับการสงสารตัวเองโดยสิ้นเชิงเลย
มันต่างกันยังไงครับ
การสงสารตัวเองคือการจมอยู่กับปัญหาแล้วพูดว่าทำไมฉันโชคร้ายอย่างนี้ มันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวเป็นเหยื่อ
อืม
แต่ self compassion คือการมองสถานการณ์ตามจริง แล้วปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจ เหมือนที่เราจะทำกับเพื่อนสนิทที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆ
อ๋อ
เราคงไม่ไปบอกเพื่อนว่า เธอมันไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมคะ
ไม่แน่นอนครับ เราคงบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือแก่นของมันเลย คือการเปลี่ยนจากผู้พิพากษามาเป็นเพื่อนที่แสนดีให้กับตัวเอง
โอ้โหพอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จากผู้พิพากษามาเป็นเพื่อนที่คอยปลอบโยน แล้วในทางทฤษฎี ดรเนฟเขาวางโครงสร้างของความเป็นเพื่อนที่ว่านี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
เธอแบ่งองค์ประกอบหลักไว้ 3 ข้อค่ะ ซึ่งมันทำงานประสานกันเหมือนขาของเก้าอี้ทำให้เรานั่งได้มั่นคงค่ะ
ครับ
ข้อแรกคือ self kindness หรือความเมตตาต่อตัวเอง
ครับผม
นี่คือการเปลี่ยนบทสนทนาในหัวอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยค่ะ คือการอนุญาตให้ตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับว่าเรามีวันที่เหนื่อยได้ พลาดได้
อืม
และนั่นคือเรื่องปกติของมนุษย์ แทนที่จะซ้ำเติมตัวเองด้วยคำพูดแรงๆ ก็เปลี่ยนมาใช้ภาษาที่อ่อนโยนให้กำลังใจ
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนสมองส่วนที่คอยวิจารณ์มันทำงานเป็นระบบอัตโนมัติ การฝึก self kindness ก็เหมือนการเข้าไปตั้งโปรแกรมใหม่ให้มันทำงานช้าลง แล้วเลือกใช้คำพูดที่มันสร้างสรรค์ขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ และมันจะง่ายขึ้นเมื่อมีองค์ประกอบที่ 2 เข้ามาช่วย นั่นก็คือ common humanity หรือความเป็นมนุษย์ร่วมกัน
อันนี้คืออะไรครับ
ข้อนี้ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันดึงเราออกจากความรู้สึกที่ว่า ฉันเป็นคนเดียวที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้
อ๋อ ความรู้สึกโดดเดี่ยว
ใช่ค่ะ เวลาเราล้มเหลว สมองเรามักจะหลอกให้เรารู้สึกแปลกแยก แต่ common humanity คือการเตือนสติตัวเองว่า ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความไม่สมบูรณ์แบบ มันคือประสบการณ์ร่วมของมนุษยชาติ ทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาแล้วทั้งนั้น เราไม่ได้สู้กับมันอยู่คนเดียว
เหมือนเรื่องราวในบทความที่เราอ่านเลยครับ ที่เล่าถึงผู้บริหารหญิงคนหนึ่งที่โปรเจกต์ใหญ่ของเธอล้มเหลว
ค่ะ
ตอนแรกเธอรู้สึกว่ามันคือความล้มเหลวส่วนตัวที่น่าอายที่สุดในโลก แต่พอเธอรวบรวมความกล้าไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
ถึงได้รู้ว่าเกือบทุกคนเคยมีโปรเจกต์ที่พังไม่เป็นท่าเป็นของตัวเองเหมือนกัน นั่นคือ common humanity ในชีวิตจริงเลยใช่ไหมครับ
เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ พอเธอตระหนักได้แบบนั้น ความรู้สึกอับอายมันก็เบาลง แล้วมันถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่น
ครับ
พอเรามีทั้ง self kindness แล้วก็ common humanity แล้ว มันเหมือนเป็นการปลดล็อกสองชั้นเลยนะคะ ชั้นแรกคือเลิกตัดสินตัวเอง ชั้นที่สองคือเลิกคิดว่าเราต้องเผชิญมันคนเดียว
แล้วส่วนประกอบสุดท้ายล่ะครับ มันเข้ามาเสริมตรงนี้ยังไง มันเกี่ยวกับการพยายามคิดบวกเพื่อกลบความรู้สึกแย่ๆหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิด
อ้าวเหรอครับ
องค์ประกอบสุดท้ายคือ mindfulness ค่ะ หรือการรู้เท่าทันอารมณ์ แต่มันไม่ใช่การคิดบวก ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างโอเค
ครับ
แต่มันคือการมองความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ตัดสิน ไม่กดทับ แล้วก็ไม่ขยายความให้มันใหญ่เกินจริง
หมายความว่ายังไงครับ
เช่น เมื่อรู้สึกเสียใจก็แค่รับรู้ว่า โอ้ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกเสียใจอยู่ การยอมรับความรู้สึกแบบนี้ มันจะสร้างพื้นที่ว่างให้เราได้หายใจ แทนที่จะถูกอารมณ์นั้นกลืนกิน หรือพยายามต่อสู้กับมันจนหมดแรงไปก่อน
เข้าใจแล้วครับ คือการเป็นแค่ผู้สังเกตอาการอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ตกเป็นทาสของมัน พอฟังครบทั้ง 3 องค์ประกอบแล้วรู้สึกว่ามันลึกซึ้งมากนะ
ค่ะ
แต่ก็อดคิดถึงเสียงของคนเชื่อใน tough love ไม่ได้ แบบการเคี่ยวเข็นตัวเองอย่างหนัก พวกเขาอาจจะฟังแล้วบอกว่า นี่มันก็แค่ข้ออ้างของคนขี้เกียจ ในงานวิจัยมีข้อมูลอะไรที่มาหักล้างความเชื่อนี้แบบชัดๆ บ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมแล้วก็จี้ใจดำมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่สงสัย
ใช่ครับ
และงานวิจัยของดรเนฟแล้วก็นักจิตวิทยาอีกหลายท่าน ก็ให้คำตอบที่น่าทึ่งแล้วก็พลิกความคาดหมายเลยค่ะ
ยังไงครับ
ผลวิจัยจำนวนมากยืนยันตรงกันว่า คนที่มี self compassion สูง ไม่ได้ขี้เกียจลง หรือมีความทะเยอทะยานน้อยลงเลยค่ะ
เอ้า
แต่กลับมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในแง่ของการลดระดับความเครียด ความวิตกกังวล แล้วก็อาการซึมเศร้า
นี่เป็นประเด็นที่พลิกความคาดหมายจริง ๆ นะครับ เพราะวัฒนธรรมส่วนใหญ่สอนให้เราเฆี่ยนตีตัวเองถึงจะเก่งขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่งานวิจัยกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลยว่า การปลอบโยนตัวเองต่างหากที่สร้างนักสู้ที่ล้มแล้วลุกได้ไวที่สุด
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าความอ่อนโยนคืออาวุธลับในการสร้างความแข็งแกร่งอย่างนั้นเลย
ใช่เลยค่ะ คุณใช้คำว่าอาวุธลับได้เห็นภาพมาก มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นทางใจหรือ resilience
Resilience.
ค่ะ คนที่วิจารณ์ตัวเองรุนแรงเวลาทำพลาด มักจะจมอยู่กับความรู้สึกผิดและความกลัวนานเกินไป จนไม่กล้าลุกขึ้นมาลองใหม่
จริงครับ
แต่คนที่มี self compassion เมื่อทำพลาด พวกเขาสามารถให้กำลังใจตัวเองแล้วพูดว่า ไม่เป็นไร ล้มแล้วก็ลุกได้ ลองดูใหม่กัน กระบวนการฟื้นตัวมันเลยเร็วกว่ามาก
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันทำให้พวกเขากล้าที่จะเสี่ยง และออกจาก comfort zone มากขึ้นด้วย ใช่
แต่จะมีเพื่อนที่คอยประคองให้ลุกขึ้นมาใหม่
ถูกต้องที่สุดค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามี safety net ที่แข็งแรงรองรับอยู่ เราย่อมกล้าที่จะลองกายกรรมท่าที่ยากขึ้น
ครับ
การเมตตาต่อตนเองก็คือการสร้าง safety net ทางใจให้ตัวเองนี่แหละค่ะ มันไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เรากล้าหาญขึ้นอย่างมหาศาล เพราะความกลัวในความผิดพลาดมันลดลง
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองก็ยังทำพลาดเรื่องนี้บ่อยๆ เลย โดยเฉพาะเวลาที่กดดันมากๆ มันเหมือนสมองส่วนที่คอยวิจารณ์มันทำงานอัตโนมัติไปแล้ว
ค่ะ เป็นเรื่องปกติเลย
ในเมื่อมันเป็นประโยคขนาดนี้ทำไมการใจดีกับตัวเองถึงได้เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคนส่วนใหญ่ขนาดนี้ครับ
เพราะเรากำลังต่อสู้กับความเชื่อที่ฝังรากลึกมานานค่ะ อย่างแรกเลยคือความเชื่อว่าการวิจารณ์ตัวเองคือแรงผลักดัน
อ๋อ ต้องโหดกับตัวเองถึงจะดี
ใช่ค่ะ เราถูกสอนมาว่าถ้าอยากสำเร็จต้องเข้มงวด ต้องกดดัน ต้องดีขึ้นตลอดเวลา การใจดีกับตัวเองเลยถูกมองว่าเป็นการผ่อนปรนที่จะนำไปสู่ความล้มเหลว
ครับ
อย่างที่สองคือ วัฒนธรรมการเปรียบเทียบ โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดีย
โอ้โห อันนี้ตัวดีเลย
ใช่ค่ะ ที่เราเห็นแต่ด้านที่สวยงามของคนอื่นทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พออยู่เสมอ การยอมรับความผิดพลาดหรือความอ่อนแอของตัวเองเลยกลายเป็นเรื่องน่าอายไป
การยอมรับความอ่อนแอของตัวเองนี้ท้าทายจริง ๆ นะครับ เหมือนเราถูกคาดหวังให้ต้องสวมเกราะแห่งความเข้มแข็งไว้ตลอดเวลา
อืม
การถอดเกราะออกมาแล้วบอกว่า ฉันเหนื่อย หรือฉันไม่ไหว มันต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากเลย
จริงค่ะ และมุมมองที่น่าคิดจากซอสที่เราอ่านก็คือ การพยายามสวมเกราะแล้วก็กดดันตัวเองตลอดเวลานั้น จริง ๆ แล้วเป็นสูตรสำเร็จที่นำไปสู่ภาวะหมดไฟหรือ burn out ได้ง่ายที่สุด
ครับ
ในขณะที่การเมตตาต่อตัวเอง คือการแวะเติมพลังงานระหว่างทาง มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการบำรุงรักษาจิตใจ เพื่อให้เรามีแรงวิ่งต่อไปได้ในระยะยาวอย่างยั่งยืนกว่า
โอเคครับ ตอนนี้เชื่อโดยสิ้นเชิงแล้วว่ามันคือทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่ง แต่การรู้กับการลงมือทำมันคนละเรื่องกันเลย
<laughs> ค่ะ
งั้นเรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันดีกว่าครับ จากซอสทั้งหมดที่เรามี มีเทคนิคหรือเครื่องมือไหนบ้างที่จับต้องได้และเริ่มทำได้ทันทีเลย
มีแน่นอนค่ะ แล้วทุกวิธีก็เรียบง่ายกว่าที่คิดมากด้วย
ดีเลยครับ
วิธีแรกที่ทรงพลังที่สุดและดรเนฟพูดถึงบ่อยๆ คือ พูดกับตัวเองเหมือนที่พูดกับเพื่อนสนิท
อืม
แค่ลองหยุดถามตัวเองในสถานการณ์ที่กำลังรู้สึกแย่ว่า ถ้าเพื่อนสนิทของเรากำลังเจอเรื่องนี้อยู่ เราจะพูดกับเขายังไงนะ
โอ้โห เราคงไม่มีทางพูดกับเพื่อนว่าทำไมเธอถึงทำพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำซากไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ไหมคะ
ไม่มีทางครับ แต่เราคงจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะ มันเกิดขึ้นได้ เรื่องนี้มันยากจริง ๆ เดี๋ยวค่อยๆคิดกันว่าจะทำยังไงต่อ มันเป็นคำพูดคนละชุดกันเลย
เห็นไหมคะ แค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว บทสนทนาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การฝึกใช้ประโยคเหล่านั้นกับตัวเองบ่อยๆ จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเส้นทางในสมองของเราได้จริง
ครับ แล้ววิธีที่2ล่ะครับ
ๆ วิธีที่ 2 คือใส่ใจสัญญาณจากร่างกายค่ะ
ใส่ใจร่างกาย
ค่ะ ในยุคที่ Hustle Culture ได้รับการยกย่อง เรามักจะถูกชื่นชมเมื่อเราทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง
จริงครับ
การเมตตาต่อตัวเองในระดับพื้นฐานที่สุดคือการฟังเสียงร่างกายค่ะ เหนื่อยก็พัก หิวก็กิน ไม่ไหวก็หยุด นี่คือการแสดงความใจดีต่อตัวเองในรูปแบบที่จับต้องได้ที่สุดแล้ว
การอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนโดยไม่รู้สึกผิดนี่เอง ก็เป็นการฝึก self compassion อย่างหนึ่งสินะครับ น่าสนใจมาก และถ้าอยากทำให้มันเป็นกิจวัตรมากขึ้นล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นวิธีที่ 3 อาจจะเหมาะมากค่ะ คือการเขียน self compassioning journal
เขียนบันทึก
ใช่ค่ะ ใช้เวลาแค่วันละ 3-5 นาทีก่อนนอน ลองเขียนตอบคำถามง่ายๆ ไม่กี่ข้อ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นวันนี้มีเรื่องอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่หรือลำบากใจ ความรู้สึกนี้เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์หรือไม่ ซึ่งคำตอบคือใช่เสมอ แล้วข้อสุดท้ายคือ ฉันจะพูดอะไรที่อ่อนโยนกับตัวเองในสถานการณ์นี้ได้บ้าง
อืม
การเขียนมันช่วยจัดระเบียบความคิด แล้วก็บังคับให้เรามองตัวเองผ่านเลนส์ที่ใจดีขึ้น
แค่วันละ 5 นาทีเองนะครับ น้อยกว่าเวลาที่ใช้ไถโซเชียลมีเดียก่อนนอนอีก เป็นวิธีที่น่าลองมากครับ และมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
วิธีที่ 4 จะเชื่อมโยงกับเรื่อง mindfulness โดยตรง คือการฝึกหายใจแบบรู้เท่าทันอารมณ์ค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าอารมณ์ด้านลบมันถาโถมเข้ามา เช่นความเครียด ความโกรธ หรือความเศร้า แทนที่จะพยายามสู้กับมัน ให้ลองหยุดสักครู่
หยุดก่อน
ใช่ค่ะ วางมือบนหน้าอกหรือท้อง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วแค่รับรู้ถึงอารมณ์นั้นโดยไม่ต้องตัดสิน อาจจะพูดกับตัวเองในใจว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกเครียด แล้วมันโอเคที่จะรู้สึกแบบนี้
อ๋อ
มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับอารมณ์ของตัวเองค่ะ
เป็นเหมือนการโอบกอดความรู้สึกของตัวเองแทนที่จะผลักไสมันออกไป และวิธีสุดท้ายล่ะครับ
วิธีสุดท้ายเป็นเหมือนเครื่องมือฉุกเฉินที่พกติดตัวไปได้ทุกที่ คือการใช้ประโยคสั้นๆ เพื่อเตือนใจหรือแมนทรา
ครับ
เป็นประโยคง่ายๆ ที่เราสามารถท่องในใจได้เมื่อต้องการเรียกสติและความเมตตากลับมา เช่น ฉันขอให้ตัวเองใจดีกับตัวเองในวันนี้
อืม
หรือในเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอ ก็อาจจะบอกตัวเองว่า ฉันกำลังพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว และนั่นก็เพียงพอ
ครับผม
หรือเวลาที่ทำพลาดก็ย้ำกับตัวเองว่า ความผิดพลาดไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าของฉัน
โอ้โห นี่มันเหมือนมีชุดเครื่องมือฉุกเฉินไว้รับมือกับวันที่ใจพังเลยนะครับ มีครบตั้งแต่ความคิดไปจนถึงการลงมือทำจริงๆ
ใช่ค่ะ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วชัดเจนเลยว่า การเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกฟุ้งๆ แต่มันคือทักษะที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อยากจะสรุปแก่นของเรื่องในวันนี้ว่า การเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว หรือเรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการนำทางชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย
ครับ
และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเราฝึกฝนทักษะนี้จนเป็นนิสัย มันไม่ได้ส่งผลดีแค่กับตัวเราคนเดียวเท่านั้นนะคะ
หมายความว่ามันส่งผลดีไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยหรือครับ
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ว่า เมื่อเราสามารถมอบความเมตตาและความเข้าใจกับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้ เราจะมีความสามารถในการมอบสิ่งเดียวกันนั้นให้กับผู้อื่นได้มากขึ้นโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
เมื่อเรายอมรับได้ว่าเราเองก็ทำพลาดได้ เราก็จะตัดสินความผิดพลาดของคนอื่นน้อยลง เมื่อหัวใจเราแข็งแกร่งและอ่อนโยนต่อตัวเอง มันก็จะมีพื้นที่เหลือเฟือที่จะอ่อนโยนต่อโลกภายนอกด้วยค่ะ
เป็นมุมมองที่สวยงามมากเลยครับ การเริ่มต้นที่ตัวเองสามารถแผ่ขยายความรู้สึกดีๆ ไปสู่คนรอบข้างได้จริงๆ
ค่ะ
สำหรับการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ อยากจะฝากข้อความถึงผู้ฟังที่อาจจะกำลังเผชิญกับวันที่ยากลำบากอยู่ว่า คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ และคุณสมควรได้รับความเมตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตัวของคุณเองครับ
ค่ะ
และคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดก็คือ ถ้าเสียงที่คอยวิจารณ์ในหัวของคุณ เปลี่ยนมาเป็นเสียงที่คอยให้กำลังใจคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่วันนี้ ความเสี่ยงอะไรที่คุณจะกล้าลงมือทำเป็นอย่างแรก